สวัสดีครับชาว YouTube Channel ครับเที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่เช่นเคยครับผมอำเภอฮอดนะครับเดี๋ยวเราพาเที่ยวช่องแคบเขาขาดครับผาจูบกันหรืออีกนามหนึ่งเรียกว่าอุทยานแห่งชาติออบหลวงนั่นเองครับผม มาครับมาตามนายท่องเที่ยวมาเลยครับผมวันนี้นายท่องเที่ยวพาทัวร์ช่องแคบเขาขาดนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันหน่อยครับผมผาจูบกันมีลักษณะเป็นยังไงครับอยู่ที่นี่ครับผมอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่อุทยานแห่งชาติออบหลวงครับผม ระยะทางการเดินเข้าไปชมจุดชมวิวของออบหลวงเนี่ยนะครับ ระยะทางเพียงแค่350 เมตรนะครับร่มรื่นร่มเย็นแน่นอนครับเดี๋ยวตามนายท่องเที่ยวไปเลยครับผมก่อนจะเข้าไปก็ชำระค่าบริการกันก่อนนะครับ แล้วสามารถมากางเต็นท์ริมน้ำแจ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมมีค่าบริการก็ชำระด้านหน้าแล้วก็นำเต็นท์มากางหรือว่าจะเช่าเต็นท์จากเจ้าหน้าที่ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็บริการก็ถือว่าดีครับแล้วก็ ด้านบนนะครับผมก็ยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกด้วยครับไปครับเดี๋ยวตามไปรับชมบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติออบหลวงกันครับว่าจะสวยงดงามเพียงใดครับตามข้าพเจ้ามา ระยะทางที่เดินเลียบแม่น้ำแจ่มนะครับผมเข้ามาภายในอุทยานแห่งชาติออบหลวงเนี่ยนะครับเราก็จะเดินเลียบแม่น้ำมาเลยครับแล้วก็จะเป็นบริเวณของป่าไม้ทิวไม้มากมายนะครับผม ร่มรื่นร่มเย็นดีครับมีระยะทางประมาณ350 เมตรนะครับจากป้ายเมื่อกี้ แต่ถ้าใครต้องการที่จะเดินรับชมธรรมชาติต่อนะครับสามารถเดินได้อีกไกลเหมือนกันนะครับผมแอดมินก็ไม่ได้เดินไปถึงข้างบนนะครับผมแอดมินเดินเข้ามารับชมแค่ตัวผา จูบกันนะครับหรือว่าช่องเขาขาดนะครับผมแล้วก็ชมบริเวณของสะพานออบหลวงด้วยครับไปครับเดี๋ยวเราไปรับชมบริเวณรอบๆด้วยกันครับผม บริเวณของอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับผมก็เป็นบริเวณที่ ร่มรื่นนะครับผมสามารถเดินแล้วก็สบายๆครับอากาศดีครับมีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับผมเป็นร่มเงาให้เราเดินนะครับ บดบังแสงแดดทำให้ไม่ร้อนครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นจุดไฮไลท์เด็ดนะครับ ของอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ ซึ่งจะมองเห็นหน้าผาสองหน้าผานะครับเหมือนคนหันหน้าเข้าหากันนะครับทำท่าเหมือนว่าจะหอมแก้มกันหรือว่าจูบกันนะครับ ผมว่า ตรงนี้ต้องให้เครดิตคนตั้งชื่อนะครับ ชื่อผาจูบกันผมว่าเท่ดี เข้าท่ามากๆครับผม ก็เป็นระหว่างช่องเขาขาดครับ มีลำน้ำแจ่ม ที่ไหลผ่านทะลุ ไปนะครับผมเพื่อไปหล่อเลี้ยงชีวิตคนด้านล่างนะครับ ของอำเภอแม่แจ่มนะครับผม ก็ดีครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงดงามมากเลยครับ เดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆเดินต่อนะครับ เดินขึ้นไปรับชมสะพานออบหลวงนะครับ ที่ สร้างมาข้ามระหว่างอำเภอฮอดสู่อำเภอจอมทองนะครับ ไปรับชมกันครับผม ก็เดินขึ้นมาไม่ไกลมากนะครับผมฝั่งที่เราเดินขึ้นมาถึงก่อนที่ตรงนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่ของอำเภอฮอดนะครับ ส่วนอีกฝั่งนู้นที่จะข้ามไปนะครับ สามารถเดินขึ้นไปศึกษาธรรมชาติได้ต่อนะครับผมแต่แอดมินจะหยุดอยู่แค่นี้นะครับ คงไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปถึงที่พักไม่ทันมืดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของสะพานก็จะเป็นส่วนของอำเภอจอมทองนะครับ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไปดูกันครับผมเพื่อนๆ ตัวสะพานนี่สูงมากนะครับผมสูงจากตัวแม่น้ำนี่ก็ น่าจะมีสัก 30 เมตรเลยนะครับ แอดมินก็ขึ้นมาชมบรรยากาศของ วิวบรรยากาศโดยรอบๆครับ เพื่อนๆก็ รับชมไปด้วยกันครับ สวยงดงามทีเดียวครับ ใครที่แวะมาเที่ยวอำเภอฮอดนะครับ อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงนี่นะครับผม เดินไม่ไกลแล้วก็บรรยากาศดีครับผม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผม นายท่องเที่ยวคนนี้ก็พาเพื่อนๆมารับชมอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ เป็นแหล่งข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆที่อยากจะเดินรอยตามมาท่องเที่ยวนะครับผม จะได้วางแผนการเดินทางได้อย่างสะดวกครับ ไม่เสียเวลาแน่นอน ใครมาเที่ยวอำเภอฮอดก็ตามมารับชมบรรยากาศของอุทยานแห่งชาติออบหลวงได้ครับ สบายๆครับที่นี่ ไปครับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับผม เที่ยวได้เรื่อย Channel ขอตัวลาแล้วนะครับ ใครที่เข้ามารับชมใหม่ฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วย เพื่อนๆท่านเก่าก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้าชึกชักชึกชักปูนปูน bye bye ครับผม